เฮ้ยร้อนอ่ะจริง
ร้อน
วันศุกร์ที่แล้วมันผลัก
กี่นาทีคะ
ๆใช่ร้อนด้วยครับไป
พี่
อ้าวทำอะไร
ดูให้หน่อยครับ
โค้งลงนี่นี่เละหมดเลยเนื้อเปิดเลย
นิดเดียวให้ดูแผลเลยให้ดูเลย
วันนั้นนะมัน
อุ้ย
สะบัด
แค่นี้เองมดกัด ทำมาฟอร์มไม่สบายป่วย โอ
กูป่วยคุย้ไง
ไม่มีพี่มดร้อนอ่ะ
ได้พี่ทำไงอะคะ
เปิดแอร์ยังพี่
เปิดหมดแล้วค่ะ
สองตัว
เออ
เพราะบางทีแบบเอาเปิดสองตัวเดินไปตัวเดียว
อันนี้อย่าเพิ่งถามนะเพราะว่า
เขาไม่อยากถ่ายเขา
ถึงโชว์เบรกต่อไปเลยป่ะครับ
ใช่ครับอ๋อเดี๋ยว
มีเบรก
เบรกสุดท้าย
อ๋อมีสามเบรก
ครับ
ใช่ อันนี้อย่าเพิ่งนะ
ใช่ค่ะมันถามคิวสุดท้าย
ยังไม่ได้ไปดูเลย
ออกแล้วอ่ะ เดี๋ยวอาจจะมีเป็นเรย์ ว่า หรอ ไม่มีสักเครื่องที่บ้าน มันชัดกว่าจริงเหรอ
มันบ้า
อันนี้มันชัดกว่าไหมถ้าเกิดจอพี่พูดถึงจอ สมมติจอไม่เกิน50ไม่เกินถ้าเกินทำเอ้ยผมพูดถึงไม่ต่ำกว่า50นิ้วอ่ะเราก็จะดู
ใช่เหมือนกัน
แต่ถ้าเกินกว่านั้นประมาณ60นิ้วขึ้น หรือว่าบางคนโรคจิตที่แบบว่าไม่ต้องซูม ชอบจัดไง ซูมมันมีซูมเขาบอกซูมพี่ซูมไปมันจะแบบเห็นรูขุมขนเลย
กูต้องอยากดู หัวดาราด้วยวะ
จริง ถ้าไม่เกิน50นิ้วไม่มี กันหมดละ
เราไม่ออกเบรกนะเดี๋ยวเราเข้าคิวเลย
ครับ
พี่มีเนื้อ
เลยเครื่องที่บ้านไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ด้วยเหรอ
เก็บเลยไม่ได้ดูเลย
ยังไง
มาซื้อ
มันแถมฟรี แถมมาทีวีไง
ก็เห็นอยากเจาะเราก็ให้ เราก็ยกให้พี่
มาหรอกแผ่น
เราให้พี่เลือก
แค่แผ่นเปล่าเลยก็800แล้ว
ไม่อยากให้ไปไหนนะจะเอาโซ่ล่ามชั่วฟ้าดิน
โอ้ ได้ดูไหม ไม่ได้ดูเขาบอกหนังดีนี่ ไปเรียน acting กับหมอ
ตี ตีเดี๋ยวถามเรื่องเพลงเสร็จแล้วก็คุยเรื่องหนังสือก็ได้
ได้ จ่ายสดเลยนะครับ126 บาทนะครับ
1 นาทีครับ
โอ้วันนี้แปลกนะปกติมันหนาวนะ เนาะวันนี้แบบอุ่นเลย ปกติคนเยอะก็หนาว
นั่นแหละเปิด
ขอตัวพี่เลย
อันนี้เป็นเรื่องตอนที่แบบนักเรียนอยู่
คือมันโยงมาครับว่าแบบมันเกี่ยวข้องกับชีวิตในปัจจุบันยังไงบ้าง
เรียน
บางคนมันแบบว่าเฮ้ยไม่เกี่ยวกับตรงนี้เลยเราเขียนเห็นว่ามันมีบทเรียนที่เรานำมาประยุกต์ใช้ได้
จะโทรไปจีบอะ โทรไปพม่าเหรอ
ดูเก็บกล่องแบบเหงาๆแม่
หน่อยเพราะกล่องเล็ก
9 8
กล่องเล็กไป
6 5 4 3 2
โว้โว้
ว้าว
นั่นคือเพลงนาทีเงียบงันนะจากน้อง
ใช่แล้ว
Nat นั่นเองนะครับ
ผม
ดูเหงาหงอยสร้อยเศร้า
สีเทาๆ
เออทะมึนทะมึน
ใช่ครับ
อ่ะ
ก็เศร้าจริงๆแหละ
เศร้าจริงๆดูแล้ว
แล้วสองคนนั้นเขาก็ล้านลากับเค้กของเขานะ
มาก
ไม่แต่เราก็ยินดีกับเขาไงเข้าใจดีใจด้วยคน
อ่า
อ่ะเดี๋ยวถามนิดนึงดีกว่าครับสำหรับซิงเกิลนี้ได้มีส่วนร่วมในการทำซิงเกิลนี้อะไรบ้างฮะ
อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับก็จะในเชิงของเบื้องหลังก็จะเป็น
ครับ
ร้องคอรัสครับ
อ่าฮะ
ต่างจากเพลงแรกเพลงแรกจะเป็นแต่งทำนองด้วยเพลงนี้ก็จะเป็นในเน้นการร้องมากกว่าแล้วก็มีเรื่องตอนปรับเปลี่ยนเนื้อหานิดหน่อยครับตอนแรกเพลงนี้แต่งมาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นแบบว่าเหมือนโทร
อ่าฮะ อ๋อ
มาหายใจไปด้วยกันสักนาที แต่นะก็เลยว่าพูดกับพี่เอกที่เขาเป็นนักแต่งเพลงบอกพี่ครับโอ้ยถ้าเป็นผมอะอารมณ์มันแบบว่าต้องไปเจออะ
ครับ เออคือจะมาแบบเจอผ่านทางโทรศัพท์อย่างเดียวไม่ได้
ขอไป
ใช่
ขอไปเจอเลยไปเนี่ยไปกอดอย่างเงี้ยเหมือนใน MV อย่างเงี้ย
อ่าฮะ เออไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้กอดนางเอก
ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวได้โทร
โทรอย่างเดียว
เท่านั้นเองไม่ได้
ไม่คุ้มไม่คุ้ม เออนะฮะ
เอานิสัยตัวเองไปให้น้อง Nat ซะงั้น
เดี๋ยวพูดไปครับเงียบๆครับอันนี้
ไงต่อครับ
อ่ะ
ก็นั่นแหละครับก็นั่นแหละครับเป็นส่วนร่วมก็จะมีในเรื่องแบบเนื้อหาแล้วก็
อืม แล้วก็ใส่ไอเดียของเราเข้าไปด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็คือต้องบอกว่า
คอรัส ใช่ครับ
ครับ
เสียงน้อง Nat เนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์จะแบบว่าทุ้มๆนุ่มๆตั้งแต่
ใช่ฟังแล้วรู้เลย ครับ
มันจะฟังแล้วน่าจะจำได้นะ
ไม่มี ตั้งแต่แบบไม่มีพรุ่งนี้แล้วอะไรเงี้ยก็จะ
ใช่
โทนเสียงก็ยังแบบ
อ่า
keep แบบเดิมไว้
ครับ
คือปกติเป็นคนชอบฟังเพลงแนวพวกแบบ R&B พวกอะไรอย่างงี้
ชอบชอบครับแต่คืออย่างเพลงของ
อืม
Nat ก็จะไม่ R&B จ๋าขนาดนั้นนะมันจะไม่มีแบบว่าเลื้อยหรือ
อือฮึ
improvise บางเพลงจะ improvise เยอะมากอะไรเงี้ยครับของ
อือฮึ
Nat ก็จะแค่พอประมาณจะเน้นความเป็น Pop เป็นหลักเนี่ยให้มีกลิ่นใน
อือฮึ
R&B บ้าง
ครับ
อืม
นะครับ
ถ้าเกิดว่าอยากจะให้แบบ Nat โชว์สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยสักท่อน
โชว์ อ่า
ได้ท่อนไหนท่อนฮุกเลย
หรืออะไรอย่างเงี้ย ท่อนฮุกเลยก็ได้นะครับฮุกไปที่พุงเชเลย
อ่ะ
ว้า อ่ะ
อ่ะ
โอเค
นาทีเงียบงันนะครับ
ครับเราเงียบงันกันนะฮะ
ครับ เงียบครับ
รู้แล้วว่าสายไป รู้แล้วเธอรักใคร ขอแค่ฉันหายใจ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้สักนาที ไม่ต้องพูดอะไร ก็แค่อยากให้รู้ใจ ว่าคิดถึงมากมาย แค่นาทีเงียบงัน ที่เธอให้ฉัน ไม่ขอเธอมากกว่านี้
โอ้
นะฮะ
เราเงียบกันไปเลยทีเดียว
เงียบจริง
เดี๋ยวเราจะได้ฟังแบบเต็มๆแน่นอนนะฮะกับช่วงหน้าของเรานั่นเอง
ใช่นะครับ พร้อมดนตรีถูกต้องเพราะว่าวันนี้น้อง Nat เขาเตรียมก็เพลงนี้แหละที่จะมาโชว์กันแบบสดๆ
ๆครับผม เพลงนี้แหละครับ
อ่าถูกต้องครับ
ด้วยนะครับแต่ว่าเอาแบบเต็มเพลงเลยทีเดียว
อ่า
นะครับ
คราวนี้ครับนอกจากงานเพลงแล้วเนี่ยยังมีงานอะไรอีกครับ
อันนี้ครับ
126 บาทนะครับ
เออ
อัน
ครับ
เป็นพ็อกเก็ตบุ๊ก
นี้น้อง Nat ก็เอามาฝากกันนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
ครับผม
อีกหนึ่ง
งานเขียนของเรา
ใช่เป็นเล่มแรกในชีวิตเลยครับ
ครับ
ครับ
มองทุกอย่าง
มองทุกอย่างจากทุกมุม
จากทุกมุมใช่ครับ
ผมชอบอันนี้คั้นสดๆจากห้องเรียนฮาร์วาร์ด
แน่
อ๋อ
เป็นไงล่ะ
ยังกับส้มสดเลยทีเดียว
เป็นคำโปรยทายโปรยทาย
อ่าฮะเกี่ยวกับอะไรฮะพี่
เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องราวสมัยที่ตั้งแต่เรียนฮาร์วาร์ดนะครับตอนโอ้โหนานแล้วเหมือนกัน
Nat ครับ อือฮึ
<laughs> ก็โยงมา4ปีนั้นว่ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตของ Nat ในปัจจุบันในฐานะนักร้องไงบ้างเพราะว่าหลายคนก็จะชอบถามอะครับว่าเอ้ยนะจบเศรษฐศาสตร์มาจากอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมมาทำอะไรตรงนี้มันไม่เห็นเกี่ยวกันเลยแต่จริงๆแล้วในความรู้สึกของเราอ่ะมันเกี่ยวกัน
ครับ อือฮึ อ่าฮะ
ครับ
อะเพราะว่ามันมีบทเรียนหลายๆอย่างจากทั้งในและนอกห้องเรียนที่เรายังนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ
อืม ครับ อืม แล้วก็ในนี้ก็จะแบบมีโอ้จริงๆ
เรื่องหลากหลายมาก
ต่างๆเยอะเลยนะ
คือจะไม่ใช่เฉพาะเรื่องแบบว่านักเรียนเศรษฐศาสตร์บางบทก็จะเกี่ยวกับ concept เศรษฐศาสตร์
อืม
อือฮึ
แต่มันมีแค่ไม่กี่บทแหละครับ <laughs> แต่ว่าที่เราส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงเรื่องนอกห้องเรียนซะมากกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อ่าฮะ อืม
Facebook หรือเรื่องแบบว่าตอนที่ นัดได้เข้าไปลองใช้ชีวิตในห้องสมุด 24 ชั่วโมงที่นั่นมันจะมีห้องสมุดที่เปิด
อืม
24 ชั่วโมงว่า
ครับ
เอ๊ะเรารู้สึกว่ามันเกี่ยวเนื่องกับชีวิตในบ้าน AF ของเรายังไงบ้างเนี่ยครับ
อ๋อมันอาจจะมีบาง feel ที่มัน
อ่า
ใช
คล้ายๆกันหรืออะไรอย่างงี้
่ มันคล้ายๆกันที่มันโยงมาได้
อือฮึ นะฮะก็ออกมาเป็นหนังสือมีวางขายทั่ว
ใช่
มีวางขายแล้วครับ
ประเทศแล้ว นะครับอย่างพวกแบบ
อ่า
C1 พวกอะไรอย่างเงี้ยใน
ใช่มีหมด
ใช่โดยเฉพาะร้านในอินในเครืออมรินทร์ครับมี
อินอะไรอย่างเงี้ยก็มี อือฮึ
โอเค
แน่นอนครับผม
ครับผมก็ไปซื้อได้นะครับ
นะฮะ ไปอุดหนุนกันแล้วกันนะฮะ
อ่ะฮะ
นอกจากงานเขียนหนังสือครับมีอะไรอีกฮะ
ที่อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันอ๋อที่อยากจะทำอ่ะครับนึกว่าที่อยากจะ
มีไหม
เดี๋ยวก่อนอันมันจะมีวันเสาร์นี้ครับวันเสาร์นี้
อ่ะครับ
อ๋อ
มีคอนเสิร์ตพิเศษกับซานิ
อ่า
อ่าฮะ
ชื่อคอนเสิร์ต Mr. Nut and Miss Sani ครับ
ครับ
สองคนเลย
สองคนเลยเท่านั้น แต่ว่ามี guest เป็นอย่างนัทมี guest เป็นพี่กบสาวนิต
ครับ
อ่า
มาร้องด้วยกันนะครับของซานิมีพี่วิทย์แล้วก็มีต้อนมาแจมกับเรา
ครับ
3 คนอีกครับ
อืม
อืม
ผมก็เล่นที่เอ็มเธียเตอร์วันเสาร์นี้ทุ่มหนึ่งครับ
ครับ
ครับ
อืม
ไปเจอกันให้ได้นะฮะ
เจอกันได้
ไปดูกันไปดูกัน
ครับ
ครับผม
นะครับ